อ่ากราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Man นะครับนี่เป็นไอดีที่สองนะครับจากน้องน็อตนะครับขอบคุณน้องน็อตมากๆนะครับที่ส่งเข้ามาอีกคนหนึ่งนะฮะ นะจาก อี พี แรกไปนะครับน้องน็อตเขาก็ส่งมาพร้อมๆกันเลยนะครับ ไอ ดี ของน้องน็อตนะครับน้องน็อตให้เปิดทั้งหมดเดี๋ยวลองถามน้องน็อตก่อนนะแต่ไม่รู้ว่าได้แล้วหยุดเลยหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวค่อยถามน้องเขาก็แล้วกันนะครับน้องเขาเตรียมไว้ให้ถึงหนึ่ง สองร้อยห้าสิบใบนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับพี่ขออนุญาตลองเปิดเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเปิดกันเลยนะครับเพราะว่า skill เนี่ยเราได้บอกกันไปแล้วเนาะ จากคลิปที่แล้วเกโรเกโรเนี่ยเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับถ้าเราดูจาก skill อ่ะไหนๆก็เข้ามาดูแล้วก็ดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันอันนี้คือวันแรกเลยนะ คือวันแรกเหมือนกันนะครับนี่ครับเกโรมีสี่ skill นะมีคอด้วยนะครับซึ่งคอเนี่ยมันก็เหมือนกับเอาคอซอมบี้แมนไปรวมกับพวกคอของบาคุซันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับแถมฮิวแรงกว่าด้วยนะยังไม่พอนะครับมันยังใช้แบบ
Okay.
ใช้ประโยชน์จากเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆนะครับสำหรับเกโรเกโรใครที่แบบยังไม่มีคอใช้ยังไม่มีคอซอมบี้แมนนะครับตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็โหดมากๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองลุยกันเลยดีกว่านี่ครับ ขออนุญาตเปิด ใบทองแบบเบาๆไปก่อนนะฮะโอเคลิลลี่นะฮะโอเค นะครับเขาเรียกว่าไล่ไล่ดวงไล่ดวงออกไปนะฮะอ่าผู้รุกรานทะเลลึกนะครับขอให้น้องน็อตโชคดีชารันโคเฮ้ยเอาดิดวงเหมือนจะมานะครับชารันโคออกด้วยนะครับโอเคครับมูเมงไรเดอร์สวย อ่า เหมือนคอมจะเริ่มค้างแต่ไม่เป็นไรนะฮะเปิดไปเลยนะครับเปิดไปเลย เปิดไปเลยโอเคครับผมนะนี่กามูชิแล้วก็ปิดท้ายด้วยกับ คิงเออห้องนี้ดิมาให้หมดมาให้หมดเออโอเคครับผมนะตัวแดงเก็บไว้ให้น้องอะไรกันครับมาถึงเวลาแล้วครับของเกียโรเกียโรดูสิเราจะโดนไปกี่ใบครับทุกคนนะจากสองห้าศูนย์จะได้กี่ใบไปลุยกันเลยนะครับโอเคแต่ว่าน้องเขาเตรียมไว้ถึงการันตีอยู่แล้วเพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวนะครับได้แน่ๆแต่จะได้กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับไปเลยครับชุดใหญ่ไปกับพริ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 บมาชุดแรกชุดแรกของเรามาแล้วครับผมมาแล้วปึ๊บขึ้นมาเป็นเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบนี่ครับตัวนี้ถ้าย้อนถ้าย้อนกลับไปตอนเกมเปิดใหม่ๆนี้คงกระโดดลั่นบ้านนะครับแต่ตอนนี้ รู้สึกเฉยเฉยโอเคครับผมชุดแรกผ่านไปนะครับสิบใบแรกนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ถ้าถ้าเติมเองนะก็หลายร้อยนะครับบางทีอาจจะถึงพันเลยก็ได้นะครับสำหรับสิบใบแรกนะครับโอเคไปต่อชุดที่สองกันเลยนะครับชุดที่สองของวันนี้เป็นจงติดตามข้าบุกโจมตีครับผมนะ ราชาน่านฟ้า เริ่มรู้สึกเกลือยี่สิบใบรู้สึกเกลือมากตอนนี้นะ เอ้าชุดที่สามครับผมเกียโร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 มาแล้วผมชุดที่สาม ฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเท่านั้นนะครับใครครับ หน้ากากเข็มครับผม สุดยอดไปเลย นะ โอ้โหสามชุดแล้วอ่ะทุกคน โอ้ my god สามชุดแล้วเนี่ยถ้าตีเป็นเงินนี่เยอะมากเลยนะครับถ้าเขาไม่ได้ดองนะแต่น้องเขาอาจจะดองมาด้วยนะครับโอเคนะ จัดไปครับผมชุดที่สี่นี่ครับเริ่มเสียงเสียงเริ่มไม่มั่นใจนะครับแต่ด้วยความมือทองของ ไอ ดี นี้แล้วความมือทองของพวกเราความมือทองของแก๊งเราความมือทองของพวกเรานะครับความมาอีกแล้วฟุกิไม่อยากได้เลยตอนนี้ความมือทองของช่องเรานี่ครับมันต้องมานะครับ double เอ ส อาร์ เอ้ย double เอส อาร์ แบบนี้มีโอกาสที่ในชุดและชุดหน้าและชุดต่อไปนะครับมีโอกาส เอ เอส อาร์ ออกนะครับเยอะมากๆนะครับเพราะดวงมาแล้วนะครับโอเคนะครับกดออกนะครับกดเข้านะครับทิปเดิมทิปเดิมกดออกกดเข้านะครับเมื่อรู้สึกว่ามันจะมานะครับแล้วเปิดเข้าไปเลยครับผมนะปุ๊บ
Okay.
ใครกล้าขยับตัว มันมาปลดขีดอะไรกันตอนนี้อ่ะคืออยากขึ้นชื่อเราอะครับเนี่ยสองร้อยใบแล้วนะแสดงว่าเราเปิดไปทั้งหมดห้าสิบใบแล้วนะครับ ห้าสิบใบแล้ว ยังไม่มาเลยน้องๆห้าสิบใบแล้วนะหกสิบแล้วนะหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วแล้วก็ หกสิบแล้วนะผู้สง มันมาสงสารอะไรกันตอนนี้นี่ดูชื่อเราขึ้นเลยอัญเชิญผู้สงสารทะเลลึก ผู้สงสารด้วยนะโอเคครับผมถ้ารู้สึกว่ามันไม่มานะครับน้ำทิกก็คือออกมารับของรางวัลนิดนึง นะครับโอ้โหเราโดนไปเท่าไหร่เนี่ยหกสิบใบแล้วนะฮะแล้วต่อไปเป็นใบที่เจ็ดสิบครับผม ควรจะออกนะครับควรจะออกได้แล้วนะครับเจ็ดสิบเพื่อ อีกเจ็ดสิบชุดเนี่ยจะได้มีโอกาสออกอีกตัวนะครับโอเค ด้วยดวงวิญญาณของเรานักรบคลาส A คลาส N ทั้งหลายทั้งปวงขอให้ท่านเกียโรเกโลมาสถิตลงนะที่แห่งนี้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 จงออกมาเกียโรเกียโร ยังอีกเหรอเพื่อน ไม่ใช่ไม่ใช่กระสอบทรายนี่เพื่อน มันต้องมาแล้วเพื่อน เฮ้ยสองห้าศูนย์สองห้าศูนย์มันสองห้าศูนย์มันโดนไปเจ็ดสิบแล้วนะเพื่อน ต้องมาแล้วชุดเนี้ยมาทอง เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่จริงเฮ้ย ไม่ใช่ ว จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม เล่นแล้ว จี เอ็ม เล่นแล้วแปดสิบครั้งไม่มี เอ เอส อาร์ จี เอ็ม เล่นแล้ว ไหนบอกแปดสิบการันตีไง จี เอ็ม จี เอ็ม แปดสิบแล้วเมื่อกี้นี่เก้าสิบแล้ว จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม แอดมินทำอะไรเก้าสิบไปไม่ได้ เอ เอส อาร์ เฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แล้ว จี เอ็ม จี เอ็ม มันไม่ใช่ มันไม่ใช่จริงๆ จี เอ็ม ไหนบอกว่าแปดสิบ เก้าสิบการันตีไงมันเกินไปแล้วมันตั๋วดำเว้ยมันไม่ใช่ตั๋วแดง จี เอ็ม จี เอ็ม มันไม่ใช่แอดมินแก้เลยบั๊กแน่ๆบั๊ก โลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลัก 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 อ้าว ว้าว ว้าว เย้บอย <laughs> เป็นไงทุกคนนะมันมาช้าแต่มันมานะทุกคนคือเข้ามาดิครับใช่ป่ะได้แล้วนะฮะสำหรับเกียโร ได้แล้วนะครับยินดีด้วยนะครับกับน้องน็อตนะครับโดนไปทั้งหมด กี่ใบเนี่ย หนึ่งร้อยใบครับ โดนหนักอยู่นะหนึ่งร้อยใบนะครับยินดีด้วยครับผมนะโอ้โหไม่คิดเลยนะครับว่าจะออกมาอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามน้องเขาแป๊บนึงนะครับว่าเปิดต่อไหมนะครับนะครับถ้าน้องเขาให้เปิดต่อนะครับเราก็จะมาต่อกันนะครับโอเคจัดไป โอเคครับผมนะก็เมื่อกี้เราโดนไปหนึ่งร้อยใบน้อยดีน้องน็อตนะครับแต่พี่ว่ามันควรจะเอาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเพื่อจะได้อีกตัวมาอัพนะโอเคครับผมนะงั้นเราจะจัดอีกประมาณแปดชุดนะครับถูกต้องไหมเพราะเราเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวเช็คก่อน นะครับเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเราได้รับเกโลแล้วนะครับ นี่ไงเราเปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแล้วนะครับเราขาดอีกแปดสิบนะครับเราก็จะได้เกโลอีกหนึ่งตัวนะครับโอเคครับผมนะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเราใส่ต่อเลยแล้วกันนะครับเราใส่ต่อเลยแล้วกัน นะครับโอเคครับผมสาม สอง หนึ่งจัดไปครับผม ชุดที่สิบเอ็ดนะครับจัดไป ลุยนี่ครับสู้ตายครับผมนะขออีกสักหนึ่งนะครับถ้าอีกสักตัวนี้
Okay.
จะแจ่มมากนะครับน่าจะได้เป็นสมายแมนหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่สุดยอดสเตียรอยพี่ไปอ่านข้างบนไงโทษทีนะครับโอเคครับผมโอ้โห double อีกแล้วจงติดตามข้าบุกโจมตี เฮ้ยเอาว่ะ double เอส อาร์ ว่ะ เฮ้ยมีโอกาสนะนี่มีโอกาสนะนี่ เอาอีกเอาอีกเอาอีกเรารู้สึกว่าเรามาใกล้แล้วเว้ย นะครับอย่างน้อยตอนหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็ได้แน่ๆตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะเพราะงั้นในแปดสิบเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ออกอีกตัวเหมือนกันแต่เราจะได้ตัวอะไรเท่านั้นเองนะครับผมฉันต้องการพลังมหาศาลในการขยี้ความชั่วร้ายนะครับได้เป็นเจนอตนะฮะ โอเคครับผมนะก็เดี๋ยวกดออกกดเข้านะครับแล้วก็ไปครับผม ชุดที่สามนะอันนี้คือรอบสองนะครับชุดที่สามเอาว่ะ ซาราฮิโร่ได้อีไอรอนเหรอไม่ใช่ เราได้เจนอตเออ มั่วซั่วปั้วเหลงอีกแล้ว <laughs> นี่ไงได้เจนอตนะครับ โอเคครับผม อีกนิดนึงนิดนึงนะครับใจเย็น หายใจเข้าพุทครับผมหายใจออกหายครับผมไปลุยอีกสิบใบว้าวต้องมาดิมาอีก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 อีกสักตัวโอ้โหดูดิมาแต่ล่างหนึ่ง มาแต่ล่างหนึ่งแล้วเป็นไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้นะครับเป็นบีดคิงครับผมนะโอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะยังมีโอกาสครับยังมีโอกาส ขอให้ออกชุดที่แปดด้วยเถอะออกชุดที่เจ็ดชุดที่แปดก็ได้นะครับเพราะตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบละ นะครับเท่าใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบถูกต้องหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลยแล้วมันจะหลอน นะครับเดี๋ยวเปิดเลยแล้วมันจะหลอนหาก่อนอยู่ไหนล่ะ เราเปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบโอเคครับอีกสี่ชุดครับผมอีกสี่ชุดครับผม จัดไปครับ ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกหนึ่ง กลายเป็นยามาเกกะเอาอะไรกันวะเนี่ย เปิดกาชาอยู่ๆดีๆก็โดนโดนด่างั้นเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องและก็ อีกชุดหนึ่งครับผม เหลืออีกสองชุดแล้วนะอันนี้คือชุดที่สามนะครับแล้วก็ชุดที่สองแล้วก็ชุดที่หนึ่ง นะครับ ชั้นที่ต้องการไม่ใช่วิชามังกรแต่เป็นพลังทำลายล้างได้บ่อยนะไอ้ดีนี่จีนอสอ่ะบ้านหกดาวเจ็ดดาวแล้วยังมันมาบ่อยขนาดนี้มันมาบ่อยเกินไปนี่ครับเหลืออีกสองชุดครับผมแต่เกียโรร่างแรกนี่มาบ่อยมากเลยนี่ครับ ขอเกียโร ร่างสองอีกสักตัวหนึ่งได้ไหม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเขาเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องขออีกหนึ่งตัวเพื่อเป็นกำลังใจ ฮู้ฮู้อาหารมาแล้ว อาหารมาแล้ว โอเคครับผมนี่หิวข้าวเลยนะอาหารมาแล้วจริงๆนะครับและชุดสุดท้ายครับผมนะชุดสุดท้ายเพื่อการันตีครับผมเพื่อการันตีครับผม เพื่อการันตีครับผมเป็นชุดที่แปดนะครับ
Okay.
โอเค เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบครับผม ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบแห่งมนุษย์ยุคใหม่นะครับเป็นอะไรกับด้วงไม่รู้นะครับมาอีกแล้วนะครับด้วง นี่ครับแล้วก็เป็น เอส เอส ไอ ในชุดสุดท้ายครับผมนะตบมือครับผม ดีนะที่น้องเขาได้ไปแล้วตัวหนึ่งนี่ครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้อาชูราคาบุโตะมาเพิ่มนะครับแล้วก็ได้เป็นเกียโรเกียโรอีกหนึ่งตัวครับผมได้อีกสี่สิบเศษนั่นเองนะครับดีใจด้วยครับผม นะก็ยินดีกับน้องน็อตด้วยนะครับเป็นเกียโรเกียโรทั้งหมดสองตัวนะครับในหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วก็ด้วงหนึ่งตัวนะครับซึ่งด้วงน้องเขาก็ อ่าอู้ได้เศษเพิ่มมาก็เดี๋ยวผมไปอัพกันต่อนะครับมีโอกาสห้าดาวด้วยนะโอเคครับผมนะก็ขอบคุณน้องน็อตมากๆเลยนะครับที่ส่งเข้ามาให้เปิดกันแล้วก็ยินดีกับน้องมากๆเลยนะครับยังไงก็ ลองปั้นดูนะครับสำหรับเกียโรเกียโรซึ่งบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาขอน้องน็อตเขารีวิวกันละกันเพราะไอดีหลักพี่ไม่น่าจะได้นะครับนะครับยังไงก็ขอบคุณน้องน็อตจริงๆนะครับยังไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องน็อตด้วยนะครับซึ่งน้องเขาดวงดีไงไม่รู้จะกดให้น้องเขาทำไมนะครับยังไงถ้าชอบกันถูกใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจใช้บริการของลุงดินนะครับลุงดินมือทองครับผมโอ้มีคนได้อีกแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับ นะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบาย